กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพศนี้นะครับท่าน เป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย ได้มาก็นานโขพอสมควรแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับแต่ไม่กล้าใช้ครับเพราะว่าเหรียญนี้ จะเรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะติดอยู่ใน10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างนะครับก็เลย ดำปีพอสมควรครับลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับท่านเก้าเหลี่ยมนะครับ คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับนี่ดูสิครับทองแดงอยู่มาดูขอบเฟืองเห็นทองแดงชัดเจนเลยครับท่านมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับประเทศไทยพศ2552ครับท่าน2552นะครับ เรามาดูครับว่าปีพศ2552เนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับเหรียญ5 บาทพระเศียรใหญ่ครับ2552นี่โอ้โหโคตรผลิตเยอะเลยครับ308 ล้านครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านครับ3,000
กราบสวัสดี 208,000
เหรียญนะครับท่านกับผม308 ล้าน
สอแสดงแห่งคนรัก
280,000 เหรียญนะครับ3,000 เหรียญนะครับ
จะขอพาท่านมาดู
ครับเหรียญ10 บาท
ใน WC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่ครับเนี่ย
องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิ อดุลเขียนผิดหรือเปล่าครับที่300 ล้าน
ในรัชกาลที่ 9ของเรานี่แหละครับท่าน
เหรียญแต่ให้ใน WC 100 บาท
สำหรับเหรียญ10 บาทปี ใช่หรือเปล่าครับเนี่ยหรือว่า
พศนี้นะครับท่าน
เป็นสิ่งเด่นไหมครับเนี่ย
เขาพิมพ์ผิดครับ
ได้มาก็นานโขพอสมควรนะครับท่าน
โอ้โหใน WC นี่ตกอยู่ที่เหรียญละ
ปีกว่าๆแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านที่ยังสวยงามอยู่อย่างนี้
300 บาทเลยครับมันใช่เหรอครับเนี่ยหรือว่าเขาพิมพ์ผิดครับเนี่ย
ผมไม่ได้เก็บอะไรดีมากมายครับท่านแค่เศษ
ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้นั้นเขาที่ผมดูอยู่เนี่ยครับตกอยู่ที่เหรียญละ15
ตลับ
ถึง 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ไว้แล้วก็แกะออกมาครับแต่ยังไม่ได้ทำการล้างแค่นี้นะครับท่านมันก็เลยไม่ได้ก็ถูกอากาศอะไรเท่าไหร่มันก็เลยสวยงามอยู่อย่างนี้นะครับท่าน ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในสีทองล้วนนะครับนี่ก็สวยงามเอากันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ พี่ก็มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับเห็นชัดเจนนะครับตัวหนังสือ ประเทศไทยอักษรบิวพศ2551ครับท่าน2551นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปี2551นี้ เรามาดูกันครับว่าเหรียญ10 บาท2551จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 179,165,360 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ 179,165,360 เหรียญนี่เยอะมากเลยนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ50 บาทเท่านั้นเองครับท่าน เพราะผลิตเยอะมากครับ UNC ก็50 บาทก็โอเคแล้วครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้ตกอยู่ที่เหรียญละ12 ถึง 15 บาทเท่านั้นเองนะครับ